สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ลุงกำลังนะคะพิธีส่งมอบนะครับ
พอดีทางตัวแทนเจ้าภาพนะครับคุณกุ้งเดินทางจากนครพนม พร้อมกับญาติ ท่าน เดินทางมาแต่เช้านะครับผมคงจะทำมอบให้กับลุงก่อนแล้วก็ลุงก็ให้ท่าน ส่วนราชการ
เงียบกันทุกคนเลย ถ้าใครมีคำถาม ถามได้นะครับ ถ้าใครจะถามถามได้นะครับ อย่าอ้ำอึ้งนะครับ เอาตรงๆกันเลยถามตรงๆตอบตรงๆครับ นะ หลังจากที่เราคอยนะครับ คอยเวลานะครับนะนัดเรา10 โมงแล้วก็มาเที่ยงตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับทุกคนไม่รอแล้วนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ได้มอบ เขาเรียกว่าชุดนะครับเป็นชุดนอนนะครับมีอะไรบ้างนะครับมีที่นอน นะครับแล้วก็มีเตียงชุด แล้วก็มุ้งเงียบๆนะครับ นะครับผมจะอธิบายเป็นอย่างๆนะครับก็จะมีนะครับ มุ้งนะครับแล้วก็หมอนผ้าห่มแล้วก็ที่นอนนะครับแล้วก็เตียงหนึ่งชุด แล้วก็ชั้น ใส่ของเนาะเป็นล็อกเกอร์นะครับเป็นล็อกเกอร์3ชั้นนะครับ ก็จะมอบมาให้ทั้งหมดกี่ชุดครับ
20
ทั้งหมด20ชุดนะครับ เอ่ยชื่อได้ไหม เอ่ยชื่อผู้ใหญ่ได้ไหม ป้าอะไร
ผู้ใหญ่ใจบุญค่ะ
อ๋อไม่ต้องการออกนามเนาะ ก็เป็นผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับที่ท่านได้มอบของทั้งหมดนี้จำนวน ก็ ประมาณเท่าไหร่
20
ที่เป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ
ชุดละ 4,500 90,000 กว่าหมื่น
ก็ ทางผู้ใหญ่ก็ได้ส่งหลานมานะครับ ก็มูลค่าทั้งหมดประมาณพูดได้เลยครับพูดได้เลย ก็ประมาณ 110,000 บาทนะครับจำนวนของที่มามอบให้วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ นำเตียงชุดนะครับขึ้นไปติดตั้งไว้ข้างบนนะครับ รอจนกว่านายอำเภอจะมารับของนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะประกอบเรื่อยๆข้างบนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ขึ้นไปประกอบตอนนี้ไม่เสร็จครับวันนี้อีก2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ไม่เสร็จครับ แล้วก็เตียงส่วนที่จะ เอาไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็รอพัดลมแล้วก็ที่เป็นสแลมใช่ไหมป้าหอมของผู้ใหญ่ เจ้าเดิมอีก
มีพัดลมด้วย
มันจะอยู่ไหมครับแสน
ถังขยะด้วยไหมถังขยะด้วยไหม
20 ตัว
พัดลมอีก20 ตัว
แล้วผ่านนี้อีก10 ตัวพรุ่งนี้
ผ้ากันสาด
พรุ่งนี้อีก10ตัวผ่านอย่างนี้ โอนเงินมาแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อเย็นนี้
พัดลมผ่านที่ร้านอีก10ตัว
ก็คงเป็นหน้าที่พวกเราที่จะต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะนะคะ
ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราไม่ทำคงไม่เสร็จ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาอาจจะมีการประชุมวางแนวทางต่างๆนั่นคือหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ ส่วนเราคือจะเตรียมมาให้เรียบร้อยนะครับ ป้าจันหอมไอ้ป้าหอมคุยอะไรกับผู้ใหญ่มั้งนะ
ไม่เคยอะไรอ่ะ
พูดเลยบอกเลยครับบอกผ่านช่องเราเลย
ค่ะเพราะว่าของชิ้นนี้นะคะ เพราะว่า น้อง ไม่ต้องเอ่ยนามนะคะ ก็ดีใจนะคะที่น้องได้มาเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่นะใจบุญนะคะ ในวันนี้นะคะ
ครับ
ก็ดีใจมากๆนะ คิดว่าจะได้มี แบบนี้ค่ะ
ครับ
ดีใจที่ได้ เป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้ร่วมนะทำความดีนะคะแล้วก็
ครับ
ทั้งหมดนี้นะคะมอบเป็น ของขวัญนะวันเกิดลุงพลปีนี้นะคะ ค่ะ ก็ ฝากมาแค่นี้แหละค่ะ
ครับ
พูดต่อ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณมากนะครับที่ ได้ให้ของขวัญครับป้าแตน พูดได้ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ ป้าก็ ดีใจแทนทุกคนที่นี่นะคะ ที่บ้านกกอกนะคะ ที่ท่านมาตั้งจุดพักคอยใช่ไหมลุง
เป็นศูนย์
ตรงนี้คือแค่รู้ว่ามีจุดพักคอยแล้วเรามาตัดหญ้ามาทำความสะอาดมาเตรียมพื้นที่เนี่ย FC นะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะก็คือแบบ คือความสนับสนุนแรงที่จะช่วยเรามาเลยแบบไม่ต้องรออะไรเลยแล้วแบบรู้สึกว่าต้องขอบคุณแทนทุกคนที่นี่นะคะ แล้วก็คนที่จะมา
ครับ
พักที่นี่เนี่ย คือความพร้อมมันเตรียมรอเลยนะ ที่ไม่ต้องรอเลยแบบไวมาก แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่คนรักนะคะ ไปไหนก็ขอมีแต่คนรักคนหลงเลยว่าง่ายๆนะลุงขอให้ร่ำให้รวยขอให้ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ก็ส่วนหนึ่งก็จะมีจิตอาสานะครับเป็นจิตอาสาทางชาวบ้านนะครับบ้านกกตูม บ้านกกตูมหมู่1แล้วก็เกษตรสมบูรณ์หมู่14นะครับ มาช่วยกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ นำเตียงทั้งหมดขึ้นไปประกอบเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวก็ต้องมาเตรียมทำถังขยะอีก
ครับ
ทำที่แยกคัดแยกขยะอีกหลายอย่างที่เราต้องทำถ้าไม่ทำวันนี้ไม่เสร็จครับ นะครับ เหนื่อยกันไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
ทำดีเหนื่อยไหมครับ
ไม่ครับ ขอบคุณนะครับ FC ขอบคุณครับ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ